ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แฟนสิงห์ยังอึ้งหลังแข้งเป้าหมายหงส์ทุบสถิติบุนเดสลีกาเยอรมนี ทำเอาสาวกสิงโตน้ำเงินครามเชลซีออกมาชอบใจกันใหญ่หลังจากที่ได้เห็นแข้งเป้าหมายของพวกเขาซึ่งเป็นแข้งเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถทุบสถิติของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีได้สำเร็จ หลังจากที่กระดกบอลให้กับลีออนเบลลี่แล้วไคฮาเวิร์ดก็วิ่งขึ้นหน้าเพื่อรับบอลที่เบลลี่ไหลทะลุช่องคืนมาให้ก่อนที่จะจิ้มด้วยซ้ายเข้ามุมแคบลอดขาอเล็กซานเดอร์สโวลอฟนายทวารของเซาบวกเข้าประตูไปเป็นประตูที่ 11 ของแข้งวัย 20 ปีในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีของเขาแล้วในฤดูกาลนี้ โดยประตูดังกล่าวเป็นประตูที่ 35 ของเขาแล้วในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวได้ประเดิมสนามเมื่อปี 2016 และเขาก็เป็นผู้เล่นคนแรกที่สามารถทำสถิติดังกล่าวได้ก่อนที่จะมีอายุครบ 21 ปีด้วยซ้ำและตอนนี้ก็มีสถิติใกล้เคียงกันกับการเป็นผู้ที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาล 10 อันดับแรกของเลเวอร์คูเซ่น โดยต้องการอีกเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้นก็จะทำประตูได้เท่ากับอันดับ 10 นั่นก็คือโอลิเวอร์ นอยวิล โดยเฉพาะในปีปฏิทินนี้เขาคือผู้เล่นที่มีประสิทธิผลมากที่สุดในลีกชั้นนำของยุโรป 5 ลีกเพราะนับตั้งแต่เริ่มต้นปี 2020 ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยจาก 5 ลีกชั้นนำในยุโรปที่มีส่วนร่วมโดยตรงในการทำประตูได้มากกว่าไคฮาเวิร์ดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ซึ่งมีส่วนร่วมได้ถึง 9 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ฮาเวิร์ดที่ระยะหลังเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางกำลังมีฟอร์มที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากนับตั้งแต่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกลับมาเตะกันอีกครั้งเมื่อช่วงต้นเดือนโดยลูกยิงในนัดล่าสุดที่ผ่านมาคือประตูที่ 5 จาก 4 เกมที่ซัดให้ทีมของปีเตอร์โบสนับตั้งแต่ที่กลับมาเตะกันใหม่อีกครั้ง และถือเป็นประตูที่ 15 จาก 38 นัดในทุกรายการในฤดูกาลนี้ โดยคาดกันว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ใกล้ที่จะยุติเส้นทางการค้าแข่งกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วเพราะตอนนี้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากยอดทีมในทวีปยุโรปมากมายทั้งบาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูล บาร์เซโลนา และยูเวนตุส ฟอร์มการเล่นของเขาในนัดล่าสุดที่ผ่านมายังเข้าไปเตะตาแฟนๆเชลซีที่จับตามองเกมดังกล่าวอยู่ด้วยเช่นกัน เพราะว่าพวกเขามีนักเตะที่ต้องจับตามองอยู่ถึง 2 คนนั่นก็คือเบลลี่และฮาเวิร์ดทำให้สาวกของเชลซีเองก็รู้สึกประทับใจกับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่มากๆโดยเฉพาะในรายของไคฮาเวิร์ดด้วย สื่อแฉเจอเก้นคล็อปต่อสายตรงหาคาลิดูคูลิบาลีเพื่อชวนร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้ว สื่อต่างประเทศออกมาเผยข่าวลือว่าเจอเก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลนั้นได้ยกหูเพื่อต่อสายหาคาลิดูคูลิบาลีปราการหลังของนาโปลีซึ่งเป็นแข้งเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นการส่วนตัวเรียบร้อยแล้วพร้อมชวนย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลจากการรายงานของ Daily Star สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ กองหลังตัวเก่งของนาโปลีทีมแกร่งแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในยุโรปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วโดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ทว่าล่าสุดลิเวอร์พูลของกุนซือเจอเก้นคล็อปกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจที่จะดึงตัวคูลิบาลีไปร่วมทีมถึงขั้นมีรายงานข่าวออกมาว่านายใหญ่เมืองเบียร์ได้ต่อสายตรงไปพูดคุยกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทาง Daily Star ได้รายงานว่าเจอเก้นคล็อปนั้นได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคาลิดูคูลิบาลีและได้อธิบายถึงแผนการต่างๆของทีมลิเวอร์พูลในอีก 1-2 ปีข้างหน้าพร้อมกับพยายามพูดโน้มน้าวให้เซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์รายนี้ ย้ายมายืนจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์โดยบอกว่าเขาทั้งคู่นั้นจะกลายเป็นคู่หูกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดเลยทีเดียว โดยนอกจากทีมหงส์แดงแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจที่จะดึงตัวแนวรับชาวไอวอรี่โคสต์ไปร่วมทีมเช่นกันหลังจากที่กำลังจะได้เจ้าของทีมคนใหม่ซึ่งจะทำให้ทีมสาลิกาดงนั้นกลายเป็นทีมฟุตบอลมหาเศรษฐีไปอีกหนึ่งทีมแต่ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 90 ล้านปอนด์ก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับลิเวอร์พูลได้ หลังจากที่เพิ่งจะมีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นล้มแผนดึงตัวติโมแวร์เนอร์ที่มีค่าตัว 50 ล้านปอนด์ไปแล้ว อย่างไรก็ตามจากปัญหาทางด้านการเงินที่สโมสรต่างๆต่างก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าทำให้นาโปลีนั้นอาจจะยอมตัดใจขายคูลิบาลีในราคาเพียงแค่ 65 ล้านปอนด์เท่านั้น แฟนหงส์ได้ลุ้นแข้งเป้าหมายหลักของทีมสามารถย้ายทีมได้ซัมเมอร์นี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวมีลุ้นคว้านักเตะเป้าหมายหลักอีกหนึ่งรายถ้าหากสามารถตกลงเรื่องของรายละเอียดกันได้ตัวนักเตะเองก็พร้อมจะย้ายทีมด้วยเช่นกัน อาดามา ตาโอเล่ปีกชาวสเปนของหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์มีลุ้นได้ย้ายซบหงส์แดงลิเวอร์พูลจากการเปิดเผยของเซยี่โอเลฟินจาน่าผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อแห่งถิ่นโมลินิวสเตเดียมโดยได้ออกมาระบุว่าทีมต้นสังกัดของดาวเตะวัย 24 ปีไม่เคยปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมเพราะรู้อยู่แล้วว่านักเตะทุกคนพร้อมจะย้ายทีมอยู่แล้ว หากได้รับข้อเสนอที่ยากเกินกว่าจะตอบปฏิเสธได้ จึงพร้อมเปิดทางให้บรรดาพ่อค้าแข้งย้ายทีมได้เลย แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องตกลงเรื่องต่างๆกันให้ได้เสียก่อน เขาสามารถจะทำอะไรก็ได้ตามศักยภาพที่พวกเขาได้เห็นกันมาหมดแล้ว เขามีความเร็ว มีพละกำลังที่น่าเหลือเชื่อจริงๆ และมีการทำประตูที่ยอดเยี่ยมด้วย นอกจากนี้ทักษะการวิ่งไปกับลูกฟุตบอลก็ยอดเยี่ยม รวมถึงการวิ่งสปีดในระยะยาวๆ เขาทำแบบนั้นมาตลอด 2-3 ปีแล้ว ผู้เล่นของวูฟแฮมตันทุกคนสามารถออกจากสโมสรได้ ตาโอเล่เองก็ย้ายมาจากที่อื่นเหมือนกัน เขาสามารถย้ายออกไปได้ในวันใดวันหนึ่งด้วยเช่นกัน โดยฤดูกาลนี้ตาโอเล่โชว์ฟอร์มในช่วงก่อนพักหนีโควิดได้แบบโดดเด่น จากการสอยตะข่ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ 6 ประตู และจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้มากถึง 10 แอสซิสต์ จึงกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสร โดยเฉพาะหงส์แดงลิเวอร์พูล เพราะมีสไตล์การเล่นที่เข้ากันกับระบบการคุมทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปป์มากๆ จึงกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของทีมแชมป์ยุโรป 6 สมัย และคาดว่าน่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์ อดีตหัวหอกชื่อดังฟันธง หงส์แดงไม่พลาดแน่ถ้าหากอยากได้แวร์เนอร์จริง แยนอาเก้ฟอร์ทอฟอดีตดาวยิงของสิงห์แดงมิดเดิลสโบรแสดงความมั่นใจว่าถ้าหากหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นอยากจะได้ตัวตีโมแวร์เนอร์ดาวยิงคนเก่งของอาเบไลซิกก็คงจะไม่พลาดเป้าอย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวลือมาอย่างต่อเนื่องกับแวร์เนอร์และฟอร์ทอฟก็เชื่อมั่นว่านักเตะมีดีพอที่จะลงเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ เขาเป็นนักเตะที่ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลนะและแน่นอนเมื่อนักเตะที่มีพรสวรรค์อยู่ในตลาดซื้อขายทุกทีมก็จะลุยเพื่อแย่งตัวเขาฟอร์ทอฟกล่าว ถ้าหากคุณได้ดูตีโมแวร์เนอร์เล่นภายใต้การคุมทีมของยูเลียนนาเกมันซึ่งเป็นผู้จัดการทีมที่มีอนาคตไกลเขาได้เปลี่ยนแวร์เนอร์ให้เป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากขึ้นและนาเกมันเองก็ควรจะภูมิใจในเรื่องนั้น ตีโมแวร์เนอร์บอกว่าถ้าหากเขาจะย้ายออกจากอาเบไลซิกเขาต้องการจะย้ายไปยังต่างแดนคุณคิดว่าเขาจะไปที่ลิเวอร์พูลไหมล่ะมันยากที่จะบอกในตอนนี้เพราะว่า CEO ของอาเบไลซิกนั้นยืนยันว่าจะไม่ลดค่าตัวของตีโมแวร์เนอร์แต่ด้วยความสัตย์จริงเลยนะถ้าหากลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้พวกเขาก็จะได้ตัวอย่างแน่นอน แยนอาเก้ฟอร์ทอฟอดีตดาวยิงของมิดเดิลสโบรให้สัมภาษณ์ ขอสู้ต่อกรูยิชยืนยันยังไม่ยอมแพ้อนาคตกับหงส์แดง มาโก้กรูยิชมิดฟิลด์ตัวยืมของแฮร์ธ่าเบอร์ลินออกโรงยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้ที่จะได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลสโมสรแม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะถูกปล่อยไปใช้งานมาตั้งแต่ปี 2016 ก็ตาม โดยนักเตะวัย 24 ปีรายนี้ได้ย้ายมาซบหงส์แดงตั้งแต่ปี 2016 ก่อนที่จะถูกปล่อยให้เลสตาเบลเกต คาร์ดิฟซิตี้ และแฮร์ธ่าเบอร์ลินยืมตัวใช้งานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดทางด้านของมาโก้กรูยิชก็ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของตนเองเช่นกัน ผมมีการติดต่อกับจูเลียนวอร์ดเป็นหลัก และเขาก็บอกผมตลอดเวลาเกี่ยวกับการฝึกซ้อม การออกกำลังที่พวกเราทำที่บ้าน และตอนนี้พวกเราก็มักจะพูดถึงเรื่องทั้งก่อนและหลังเกม หากพวกเราต้องการจะปรับปรุงบางอย่าง แน่นอนมันมีความหมายเป็นอย่างมาก ผมยังคงเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูล และผมเองก็ต้องการที่จะเป็นแบบนั้น ในวันหนึ่งผมต้องการจะเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูล สำหรับผมมันยังเป็นความฝันที่ผมจะได้เล่นให้กับสโมสร มาโก้กรูยิชมิดฟิลด์ตัวยืมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของพวกเรานั้นควรจะดึงตัวมาโก้กรูยิชกลับมาใช้งานเป็นผู้เล่นตัวหลักของสโมสรแล้วหรือยัง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเราที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ